สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เปียวทำความสะอาดอันถนนนะไหมคะ เนี่ยค่ะทุกคน เปียวก็ทำความสะอาดเล็มหญ้าเล็มอหย่างออกจากขอบถนนเนี่ยค่ะก้อนหินอย่างเงี้ยค่ะเห็นบ่ นะคะ เปียวก็ได้ทีละสองกระถางแล้วก็เอาไปทิ้งค่ะ นี่ค่ะ คืออุปกรณ์ เนี่ยค่ะ ตัดหญ้าตัดอหย่างเล็มตามเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นต้นสะเดาแบบว่าเริ่มใหญ่แล้วเด้อค่ะ ยอดสะเดา สวย สวยหรือเปล่าคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะหญ้าแบบนี้ที่เปียวถอนอยู่ตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหญ้ากอแบบนี้ ต้องถอนออกจากกันก้อนหินนะคะ เพื่อความสวยงามเห็นปะคะพูน <laughs> ต้นน้อยๆนี่คือกันเนี่ยค่ะถอนออก นะคะ แล้วก็ตามขอบนี่ค่ะเปียวก็ตัดออกเนี่ยค่ะ อันนี้เปียวก็เล็มไปแล้วนะคะ เนี่ยตรงข้างหน้าถนนเนี่ยเปียวเล็มไปแล้ว เนี่ยค่ะ เห็นบ่ก้อนหินพวกนี้เปียวก็ทำความสะอาด ในตรงนี้ เนี่ยค่ะค่อยๆเล็มไปเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย นะคะทุกคน หญ้าสิเปียวก็ถอนออกเนี่ยค่ะ เฮ็ดเป็นสินะคะ เฮ็ดตั้งแต่มื้อเช้าไปแล้วรอบนึงเฮ็ดบ่ทันเสร็จนะคะ เข้าไปเฮ็ดกับข้าวแล้วก็หิวข้าวก่อนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนแล้วก็ดึงออกค่ะ เคาะออก เนี่ยค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ แฟนเปียวตัดหญ้าไปเมื่อวานนะคะ แต่ก็มีพวกหญ้าพวกนี้สินะคะก็ต้องมาดึงออกทำความสะอาดเนี่ยค่ะ หญ้าติดแบบนี้เขาก็มาทำความสะอาด เวลาเขาออกดอกมาเป็นสีชมพูสวยๆนะคะ ทุกคนกำลังเป็นตุมุติมิเดี๋ยวเปียวจะให้ทุกคนเบิ่งด้วยค่ะ ตอนเขามีดอก นี่แหละทุกคนชีวิตต่างแดนวันหยุดของเปียว เปียวจะดึงหญ้าดึงอหย่างไปจังซี่แหละค่ะ ม่วนไปอีกแบบค่ะทุกคน คิดมันม่วนมันก็ม่วนเนาะค่ะเนาะ จะตัดเล็มไป นี่ค่ะ ตกแต่ง บ้านของเฮา เฮาก็ต้องเฮ็ดเองอะค่ะ จ้างคนหลายก็บ่ได้ดอก คนกำลังมาปั่นจักรยานเต็มเลยค่ะ แถวทางบ้านเปรี้ยว ช่วงนี้คนกำลังฝึกปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าเดือนหน้า เอ้ย เดือนนี้แหละค่ะ เขาก็จะมีปั่นจักรยาน ชีวิตต่างแดนค่ะ มีทั้งความเรียบง่าย มีทั้งความเหงา แต่ว่าช่วงหน้าร้อนนี่บ่ค่อยเหงาดอกค่ะ อยู่ไปบ้านย่าดุ ย่ามานะคะ ต้องไปบ้านย่า ไปกินบ้านเพิ่น เฮ็ดให้เพิ่นบ่เหงา ไปเยี่ยมไปเยียนเพิ่นนะคะ นะคะ กำลังสวย ทุกคน ตัดเล็มนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ตัดเล็มหญ้า นี่แหละค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตในวันหยุดของเปียวนะคะบ่มีหยังหลาย อยู่บ้านซักผ้า แล้วก็ทำความสะอาดสวน <laughs> ถอนหญ้า นั่นแหละค่ะ เราก็เฮ็ดกับข้าวให้พ่อบ้าน แฟนเปียวกำลังเฮ็ดพิซซ่านะแม่ค่ะ เปียวก็ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
ซ่าค่ะ
ขั้นตอนการเพิ่นเฮ็ดค่ะ นี่ค่ะคือวิถีชีวิตเรียบง่ายในต่างแดนค่ะบ่มีหยังหลาย
Varm เอาน้ำอุ่นลงไปแล้วก็เอา
<laughs> ว่าสิได้เป็นมาดามแม่นบ่คะมาอยู่เมืองนอกบ่ได้เป็นแล้วค่ะ
เกลือ Salt น้ำตาล
<laughs> บ่แม่นมาดามแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ
Socker
คือชีวิตจริงของเปียวค่ะ หาเช้ากินค่ำเฮ็ดงาน
น้ำมัน กรอกลง
เช้าแลงงกๆค่ะฮอดบ้านกะวันหยุดเสาร์อาทิตย์มื้อวานก็ไปบ้านย่า ไปกินอาหารบ้านย่า
เพิ่นว่าถ้ามีเกลือใส่ลงไปแซ่บคักค่ะ
ย่าเฮ็ดอาหารให้กินนะคะ
พ่อใหญ่เลาสิปั่นพิซซ่ามันจะเป็นแป้งกินนะคะ
แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์เปียวก็ ซักผ้าตากผ้าที่เหลือแล้วก็อบผ้านะคะ
พ่อใหญ่เลาว่าแซ่บแป้ง
ผ้าที่เป็นผ้าขนหนูเปียวก็อบในห้องใต้ดินแล้วก็พับเตรียมเอาไปเฮ็ดงานนะแม่ค่ะ แล้วก็นวดให้พ่อบ้านนะคะ เสร็จแล้วก็ออกมาทำสวนแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พอให้เจ้าของบ่ได้เหงานะแม่ค่ะ มีน้อยเฮ็ดมันก็หมดไปวันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน สำหรับเปียวเปียวคิดว่าเฮาอยู่ไสเฮาก็เฮ็ดงาน เฮาอยู่ไสเฮาก็ต้องดิ้นรน เฮาอยู่ไสเฮาก็ต้องสู้เนาะค่ะเนาะ สู้บ่สิสู้เพื่อไผค่ะ สู้เพื่อตัวเอง เพื่ออนาคตตัวเอง เพื่อให้เฮามีงานมีเงิน แล้วก็มาจุนเจือครอบครัว มาจุนเจือตัวเองเนาะค่ะเนาะ อยู่ไสถ้าเฮาพอใจกับสิ่งที่เฮามี อยู่ไสถ้าเฮารู้จักขวนขวาย เฮาก็มีเองค่ะ บ่จำเป็นต้องรวยเหมือนผู้ใด แต่เฮาก็พอใจในสิ่งที่เฮามี รวยจนเฮาบ่สามารถเลือกได้นะคะ ถ้าเฮาอยากรวยเฮาก็ต้องขยันทำมาหากิน แล้วก็ขยันเก็บ ขยันกำ ช้อปปิ้งให้น้อยลงเนาะค่ะเนาะ ใส่เงินให้หน่อยลงเก็บหลายๆแล้วมันก็รวยเองแล้วก็ เอาไป ซื้อหุ้นนะคะนะ <laughs> แล้วราคาก็เว้าไป บ่ให้ได้บ่เหงานะคะ จังใดเบลขอให้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมของช่องของเปียวมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย